สดีค่ะพี่เด็กแนวค่ะ
คุณม่อนครับ
ค่ะ
ตลาดตอนนี้ต้องหาหุ้นที่มัน laggard คำว่า laggard ความหมายคือว่า
และกาด ค่ะ
คืออะไรอ่ะ
ค่ะ
คือในกลุ่มนั้นเลือกตัวที่ยังไม่วิ่ง
เลือกตัวที่ยังไม่วิ่ง
เออในกลุ่มนั้นเลือกตัวที่ยังไม่วิ่ง
เลือกกลุ่มให้ได้ค่ะ
เช่น เช่นอะไร เช่น กลุ่ม leasing ตัวไหนที่วิ่งแล้ววิ่งไป ใครจะถือก็ถือต่อ แต่ถ้าเกิดอยากได้ upside เยอะๆก็ต้องหาตัวที่ไม่วิ่ง
เออ
ใช่ไหมนี่คือนี่คือ
พี่
leasing นะ
ลิสซิ่งพี่ให้พี
เช่นอะไรอ่ะ
แอลมาก็ยังไม่วิ่งหรือเปล่า
ตัวไหนตัวไหน
พี แอล พี่อะ
อ่าพี
วิ่ง
แอล ยังดีอยู่ครับ
อ่ะอย่างดีนะดีนะ พี แอล
ยังดีอยู่ยังดีอยู่ แต่ว่ายกอันนี้ผมยกตัวอย่างเฉยๆนะ
เดี๋ยวดูให้
เช่น ตัวที่ยังไม่วิ่ง
ค่ะ
เช่น เสือสิบเอ็ดตัวนี่ยังไม่วิ่ง มันก็วิ่งแล้วเริ่มวิ่งแล้ว
อ๋อเอส สิบเอ็ดนะพี่วิ่งแล้วนะ
อ่านี่นี่แค่ตัวอย่าง นี่ตัวอย่างนะกลุ่มอาหารเนี่ย ที่มันยังไม่วิ่ง มันก็จะมาตัววิ่งเช่นมา
อ่ะ
เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ โอ ยังไม่วิ่ง มันก็มาวันนี้แล้วเห็นไหมฮะมันเริ่มเริ่มสลับไปนะฮะ
โอ้ตายอุตาอุตา โอ
เอ็กซ์ โอ นี่ขายขายขายไอ้ไอ้พวกอาหารนะ
้
ไม่ได้ขายเหล้านะ
เอ็กโอ วิสกี้ไม่ใช่อ่ะ
เออนะฮะ แต่ราคาถูกกว่าเหล้าขาวอ่ะ เออ
หกห้าบาทหกห้าบวกมาหก
ใช่
จุดห้าเปอร์เซ็นต์
ทีนี้มีกลุ่มหนึ่งคุณม่อน กลุ่มนี้เนี่ยก็ไม่ใครพูดถึงมานานแล้ว ราคาหุ้นตัวนี้มันก็ลง ลงลงไม่รู้จะลงยังไงแล้วจนกระทั่งผมว่านี่มันซุปเปอร์
พี่ พี่ไปขุดมาเหรอพี่
ครับ
<laughs> พี่ไปขุดมาแล้วใช่ไหม
ขุดมาให้อีกแล้ว
<laughs> ขุดเอาขุดหา
super oversold แล้วผมคิดว่าราคาตัวนี้มันเกินไปแล้วแล้วผมดูบทวิเคราะห์ของนักวิเคราะห์
ค่ะ ค่ะ
มันลงต่ำที่นักวิเคราะห์ประเมินกันไว้ แต่ worst case แล้วก็ยังต่ำกว่า worst case อีก
ค่ะ
ผมว่าเอ้าอย่างนั้นก็ลองดูกันแล้วกัน ตัวนี้ก็คือตัวสแกนอินเตอร์
ตัวไหน โอ้ยจริงอ่ะจริงอ่ะ
เอส ซี เอ็น
เอออ่ะสแกนอินเตอร์ขุดขุดพี่เด็กแนวขุดมาจากข้างล่างเพื่อมา
อืม ดูราคาลงเยอะมากแล้ว fundamental ผมดู เออผมดู worst case fundamental ก็ให้กันเก้าบาทนะครับ
โอ
เพราะนั้นผมว่า
้ย
เอสซี เอ็น ซื้อตรงนี้ได้เปรียบ เล่นเป็นเชิงกราฟแล้วกัน
โล ค่ะค่ะพี่
นะเล่นเป็นเชิงกราฟแล้วกันนะ เอส ซี เอ็น เฉลี่ยของราคาหุ้นตัวนี้ในช่วงที่ผ่านมาเฉลี่ยก่อนตกได้อยู่ประมาณสักแปดบาท
ค่ะ
ตกมาเหลือหกบาทต้นๆ ผมว่าเล่นได้ ผมให้ upside สักประมาณอ่าถ้าอยู่ตรงนี้เนี่ย เอส ซี เอ็น เนี่ย upside ไม่ต้องเยอะมากหรอก เอาแค่หกบาทแปดสิบก็บานแล้วครับ
ค่ะโอ้ย
นะฮะ ติดไม้ติดมือไป เอส ซีเอ็น
จ้า
ผมว่ามี gap ในการเทรดได้รอบหนึ่งเลยล่ะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับจะได้ไม่ต้องไปไล่ตัวอื่น ตอนนี้มีหลายตัวทยอยทยอยไปอ่ามีตัวไหนกัน เช่นเออนี่กลุ่มอาหารมีอีกตัวหนึ่ง อันนี้ให้เป็นน้ำจิ้มนะ แต่ว่าดู
อ่า
เอส ซี เอ็น ให้ดีผมว่าน่าสนใจ กลุ่มอาหารมีอีกตัวหนึ่งคุณม่อน
อ่า
เป็นอาหารสัตว์ที่คนยังไม่พูดถึงกัน
ลำสูงเหรอพี่
ให้เป็นให้เป็นชื่อย่อนะ
ค่ะ
ไปคิดเอานะ
ฮะ
ชื่อเหมือนกางเกงยีนไม่เอา อ่าเอานะ
อาหารสัตว์
อ่าไปหาเอาแต่วันนี้ผมเชียร์ เอส ซี เอ็น ครับติดไม้ติดมือไป
ไม่ยอมอาหารสัตว์คืออะไร
ไปหาเอา อ่าบอกได้แค่นี้แหละไปหาเอา
เหมือนเหมือนเกงยีนใช่ไหมพี่
นะ เอออะไรนั่นแหละนั่นแหละประมาณนั้นแหละ
ชื่อเหมือนกรุงกรุงเกรงยีน
ครับ ไปคิดเอาติ๊กตอก
พี่พี่เดี๋ยวแป๊บนึง
ติ๊กตอก ติ๊กตอก นะผมว่าถูกมาก ดูงบการเงินแล้วดีมาก
เร็วเร็วใครหาได้บอกพี่ม่อนเร็ว
นะ เอาล่ะโอเควันนี้ฝาก เอส ซี เอ็น ครับผมหนึ่งตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอคัดด้วยพี่
นะ
เอส ซี เอ็น
อ๋อนะครับถ้าหลุดหกบาทชัดครับ
อ่าเดี๋ยวเอาชีวิตรอดก่อนพี่
ถ้าหลุดหกบาทชัด
อ่านะคัดหกบาทหลุดหกบาท
นะ เอา หกจุดหนึ่งศูนย์ ก็พออ่ะ หกจุดหนึ่งศูนย์ หกจุดหนึ่งศูนย์
ขอ
ถ้าหลุดชัด
อ่าหกจุดหนึ่งศูนย์
แนวต้านหกจุดแปดศูนย์ ครับ เอสซี
ค่ะ
เอ็น
ค่ะค่ะพี่
ครับผมขอบคุณครับ
อ่าอ่าได้ค่ะพี่เด็กแนวเขาติ๊กตอกติ๊กตอกมา อาหารสัตว์อ่ะ อาหารสัตว์ ชื่อเหมือนกรุงเกรงยีน อะไรอ่ะนะ มีคนลี่โอ้โห มองไม่ทันนะนักทุนโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ถามพี่เด็กแนวเขาให้นะ ชื่อแม็กนั่นไม่ใช่อาหารสัตว์ เอ็ม ซี อ่ะเป็นกางเกงยีนแล้ว อ่ะลี่เดี๋ยวพรุ่งนี้เฉลยกันก็แล้วกันอ่ะเดี๋ยวเราไปคุยกับคุณประกิตสิริวัฒนเกตนะคะทางด้านผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยนะคะสวัสดีค่ะปิงคะ